เอาละมาถึงคุณกมรัตน์บ้างคุณกมรัตน์ครั้งที่แล้วมาคุยกันเป็นโรมาตอยใช่ค่ะใช่ไหมฮะ,ะเล่าอาการให้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนนั้นก่อนอม,มาคุยกันเนี่ยได้ค่ะคือจะปวดมากปวดข้อไล่หมดเลยที่เป็นข้อตั้งแต่คอถึงเท้าะะตรงไหนที่มีกระดูกตรงไหนที่มีข้อต่อที่เป็นข้อต่อใช่ค่ะปวดหมดเลยปวดหมดเลยบวมไหมฮะไม่บวมนะคะแต่ปวดแบบ แบบเห็นดาวเลยค่ะขยับตัวไม่ได้นอนได้อย่างเดียวคือจะเข้าห้องน้านี่ต้องต้องอุ้มอะค่ะคือมันนึกอยากจะปวดก็ปวดปวดตลอดเวลาค่ะโอ้โหปวดแบบขยับไม่ได้นอนจะพิกนี่ก็ไม่ได้ต้องให้ลูกแบบพิกให้อะค่ะกึ่งกึ่งอัมพาตนะเห็นบอกว่าจะนอนหมอนเนี่ยต้องเอามือจิกหัวตัวเองใช่ไหมผมจำได้ใช่ยกขึ้นเนี่ย คืออยากจะพีกไงฮะแต่แบบเออก็ไม่ไม่อยากจะเรียกแบบก็จะช่วยตัวเองก็พยายามที่จะยกแบบปกติไม่ได้ก็เลยเอามือจิกผมตัวเองเพื่อที่จะพีกบ้างอย่างนี้ค่ะ uh huh. ด้วยความปวด uh uh uh. ค่ะแล้วไปหาหมอก็ไม่หายไม่หายค่ะก็คือทานยาน,นี่ทานยานมาตลอดนะคะแต่มีความรู้สึกว่าพอเราทานสเตลอด ตัวจะบวมอะค่ะจะจะแบบรู้สึกเองแบบส่งกระจกไปโอ้หน้าเราแปลกมากคือจะบวมน้ําหนักจะขึ้นเกือบ70็ดสิบมะจากสี่สจาก4 0่สห้าสิบต้นๆอะนะคะก็ขึ้นไปเยอะมากก็คือรับตัวเองไม่ได้ก็เลยหยุดไปอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวผมวนกลับไปที่อาจารย์น้ำพัยสักครู่หนึ่งนะฮะสเตรอยจริงๆถือเป็นยาใช่ไหมคะอาจารย์ครับค่ะเป็นยาคือเป็นยาต้านการอักเสบเนี่ยนะฮะ,ค,ะครัเพราะว่ารูมาตอยก็คือครโรค แพ้ภูมิตัวเองนะฮะซึ่งถ้ามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นทั้งสองข้างเช่นถ้าปวดเข่าซ้ายก็ปวดเข,าข่าขวาปวดไหล่ซ้ายก็ปวดไหล่ขวาคือมันจะคู่กันคู่กันอยู่ตลอดนะแต่บางคนก็จะปวดทั้งตัวทุกข้อข้ออยู่ตรงไหนปวดได้หมดเลยอันนี้สาเหตุก็มาจากที่ว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานผิดพลาดก็คือไปมองว่า อะไรไม่รู้ว่าที่อยู่บริเวณข้อต่อเนี่ยมันเป็นศัตรูต,รตัวร้ายเพราะฉะนั้นมันต้องไปจัดการอันนี้มันก็เลยก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมามันก็จะปวดอาจจะมีไข้ร่วมด้วยอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย<ช>เสร็จแล้วครั้งที่แล้วมาคุยกับเราค่ะก็ได้ทานบิมใช่ค่ะทานสีอะไรครับทานอัลเนอกอาหาสีชมพูสีชมพูค่ะทานยังไงต่อวันครับ ตอนนั้นทานมื้อละสองเมตรเช้ากับก่อนนอนค่ะตื่นมาทานเลยอ่าฮะทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่าเอะแค่ประมาณเดือนเดียวนะคะอเดือนเดียวแต่จะประมาณสี่ขวดเดือนเดียวประมาณสี่ขวดค่ะก็จะทานตั้งใจทานมากคืออยากหายว่างใช่ค่ะแล้วแล้วทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่าทานอยู่ที่ทานเออแคปซูลวันหนักๆเนี่ยสามเดือนค่ะสามเดือนใช่ค่ะ สามเดือนแล้วก็ลดยาโรงพยาบาลเองลดยาเองใช่ค่ะอย่าบอกอาจารย์น้ำไผนะอา <c oughs> จารย์น้ำไผโกรธเลยนะฮะลดลดสเตอรอยด์ลดอะไรที่แก้อักเสบมาก็บอกเพราะ<ม>ว่าคุณหมอทราบไหมฮะ ไม่ทราบแต่ไปถามคุณหมอเองไงคะว่าถ้าไม่ปวดไม่ต้องทานใช่ไหมคะคุณหมอบอกว่าใช่ก็ถือโอกาสเลยไม่ทานก็เลยไม่ทานเลยใช่ค่ะทานแค่สีชมพูอย่างเดียวทานสีชมพูกับสเตอรอยเพราะว่าคุมไว้หน่อยอะค่ะเพราะว่าไม่แน่ใจไม่อยากจะไปนอนแบบอีกไงคะคือก็ทานไว้ทราบว่าเออตัวนี้มันแรงนะก็ลดตัวที่อ่อนๆกว่าให้เหลือตอนนี้คือทานสเตอร์ลอยคู่กับอัทินอกคู่กันได้ไหมครับอาจารย์อ๋อได้ค่ะเพราะว่า ผลิตพัณฑ์ของเราก็คืออาหารธัญพืชผลไม้ธรรมดานะคะก็คือเป็นมันไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นมันไม่มีการต้านฤทธิ์กันไม่มีการไปใช่ค่ะคือมาครั้งแรกก็ถามอาจารย์แล้วหาว่าทานคู่กันได้ก็สุดท้ายแล้วตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับดีค่ะไปเที่ยวน้ําตกปีนเขาอะไรได้ยังมีอาการปวดขยับไม่มีค่ะนอนต้องพลิกพลึกตอนนี้ล่าสุดนี่ก็คือไม่ทานแล้วค่ะสเตอร์ลอยบอกคุณหมอว่า ดีค่ะไม่ปวดไม่อะไรเลยตอนแรกคือสเตอร์ลอยนี่มันจะต้องลดทีละครึ่งเม็ดครับทานสูงสุดคือเม็ดครึ่งกับยากแก้ปวดอีกประมาณคือมื้อเช้าเนี่ยนะคะต้องประมาณห้าเม็ดครึ่งนะคะแล้วก็มื้อเย็นสองเม็ดแล้วก็วันอัเตอร์วันเช้าวันเสาร์เนี่ยจะต้องมียากดภูมิ uh huh. ก็ตัดออกหมดนะคะ oh. ตอนนี้ก็แบบแข็งใจเองแล้วก็ กลับมาตั้งใจทานอธินอกมากมากขึ้นแบบย้อนไปเหมือนตอนที่ก่อนที่เราจะนั่นนะคะคือตั้งใจที่ว่าจะทานแค่ตัวนี้ค่ะเสร็จแล้วก็คือทุกวันนี้ก็คือไม่ทานยาละไม่ทานค่ะแต่ว่าก็จะก็ยังรักษาไปนิดนึงเพราะว่าเราต้องการที่จะติดต่อกับหมอแผนปัจจุบันอยู่ค่ะก็คือจะต้องมีการตรวจ ทุกเดือนหรือทุกเดือนครึ่งก็จะมีไปแต่ก็บอกคุณหมอไปต ONG ปรงๆอะค่ะว่ายาตัวน,นี้เหลือ,อยาตัวน,นี้เหลือนะคะ <tag. S 2> แล้วคุณหมอเขาตรวจเลือดตรวจเลือดทุกเดือนใช่ไหมคะ,ะผลเป็นไงฮะผลก็คือไตดีขึ้นตับดีขึ้นเพราะว่าตอนแรกนี่คุณหมอจะขมวดคิ้วมากเลยเพราะว่าตัวบวมตับไตก็ก็เรียกว่าไม่ค่อยดีอะคะอ่ะมันเดี๋ยวมันจะเสื่อมใช่มันจะแต่นั่นไปก็เลยถึงต้องบอกไงคะว่าคุณหมอไม่ไม่ไม่ตัดยาก็ตัดเอง คือตับตายไม่มีปัญหาใช่ค่ะแล้วเรื่องของรูมาตอยค่าค่าก็สามสิบหรืออะไรประมาณเนี้ยหา<ม>แต่ก็ไม่ปวดไม่บวมไม่อะไรผม,ผมไม่รู้ไม่มีความรู้ <c oughs> เรื่องค่าตัวนี้เป็นยังไงฮะอาจารย์มันคือรูมาตอยแฟกเตอร์นะคะคซึ่งอันนี้เขาจะใช้เป็นตัวคือคนปกติก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ,ะแต่ว่ามันจะตำ่ำ ใช้เป็นตัวบอกว่าเป็นโรคลูมาตอยหรือเปล่าค่ะเ,เป็นดัชนีซึ่งอันนี้ก็ลดลงแล้วแต่ต้องขอชมอย่างหนึ่งที่บอกว่ายังต้องติดต่อกับหมอซึ่งอันนี้เป็นสิ่งจําเป็นนะคะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยใช่ค่ะถ้าวันดีคืนดีเราไปเจออะไรบางอย่างแล้วมันเพี้ยนกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะต้องมียาที่ไปคุมอาการที่มันเกิดขึ้นอย่าง ปัจจุบันทันด่วนอันนั้นนะคะแล้วยากดภูมินี่จําเป็นไหมคะ,ะยากดภูมิตอนนี้ไม่น่าจะจําเป็นยากดภูมิที่ให้เข้าใจว่าเป็นเมทโทเทกเซตเพราะว่าอันนี้เขาจะใช้ในโรคลุมาตออยจะใช้อาทิตย์ละ ครั้งหรืออาทิตย์ละสองครั้งก็ได้อาทิตย์ละครั้งแต่สี่เม็ดแล้วหนูทานแล้วอาเจียนไงคะอ,อ๋อทีละสี่เม็ดเลยคือเช้าสองเย็นสองพอเช้าสองเม็ดก็อาเจียนเย็นหนูก็ไม่ทานอันนี้มันแล้ว <laughs> แต่หมอเขาจะกําหนดอะนะคะ,คะพอบางรายเขาก็ให้ทานอาทิตย์ละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีก็ถ้าอาการหนักๆก็ทานวันวันเว้นวันเพราะว่ามันจําเป็นต้องใช้ยากดภูมิเนื่องจากภูมิของเรามัน มันเพี้ยนใช่ไหมคะ,ะมันไปทำลายตัวเองเพราะฉะนั้นเขาต้องกดมันเอาไว้ไม่ให้มันสร้างขึ้นมาแต่ตอนนี้เนื่องจากบิมไปด้วยบ <B IM S 1> ิมก็ไปปรับภูมิคุ้มกันก็จะไปลดตัวที่มันไม่จําเป็นลงมานะ,ะลด th2 t TH <S, s 2ลงมา t s, <S 2>, 2นี่เป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้ b cell สร้างภูมิดังนั้นถ้า t s 2ลด บีเซลก็ไม่สร้างภูมิที่จะไปทำลายตัวเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นอาการก็จะดีขึ้นนะครับครับขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านในช่วงนี้ครับขอบคุณมากครับคุณกมลรัตน์กับคุณวีละครับ Operation BIM m หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพ ขของงงรร่ากากยให้แแ็ง,แงพิตภัณฑ์อาหารจากออบาลิชมิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับุ้มกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ